ในปัจจุบันพวกคุณมองข้ามเรื่องอะไรกันบ้างครับ ภาพต่อจากนี้ไปคงจะเป็นภาพที่พวกคุณชิน ส่วนหนึ่งก็มาจากการมองข้าม และอีกส่วนหนึ่งก็มาจาก Food Delivery ที่พวกคุณนั้นสั่งกัน และพวกคุณรู้ไหมครับว่าการเติบโตของ Food Delivery นั้นมีมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบกันง่ายๆเลยก็คือเทียบเท่ากับจำนวนของเกาะล้านหนึ่งเกาะ ซึ่งนั่นมันก็ส่งผลให้ปริมาณขยะพลาสติกในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้นมัน เพิ่มขึ้น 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 จนมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณของขยะพลาสติกนั้นมันลดลงได้ พวกคุณรู้ไหมครับว่าต้องทำยังไง
กินอะไรดีวะ งั้นสั่งมาหมดเลยแล้วกัน กินไม่หมดก็ค่อยทิ้งแล้วกัน นะ พูดไม่ทันขาดคำ ก็มาส่งซะแล้ว โอ้โห รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ขยะเต็มถังหน้าบ้านเลยนะครับ นี่พี่ไม่คิดจะแยกถังขยะบ้างเหรอ ขยะมันเยอะก็เพราะ
เพราะรถขยะไม่มาเก็บไง
เป็นเพราะรถขยะไม่มาเก็บจริงๆเหรอครับ
ก็ ก็ใช่ไง รถขยะมันไม่มาเก็บ
แล้วพี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าในสถานการณ์โควิดคนสั่งอาหารออนไลน์กันมากขึ้น ทำให้พนักงานเก็บขยะต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ที่ขยะมันเยอะก็เพราะ
ก็เพราะขยะพลาสติกมันเป็นผู้ร้ายไง เพราะ มันทำให้สถานที่ท่องเที่ยวดูสกปรก เพราะมันไปอุดตันตามท่อระบายน้ำ ทำให้น้ำท่วม ก็เพราะ
เพราะเพราะคนแบบพี่เนี่ยแหละครับ ไม่ต้องไปโทษคนอื่นหรอกครับ ที่ขยะมันเยอะก็พี่เอามาทิ้งของพี่เอง เพราะพี่ไม่เคยหันกลับมามองตัวเองนั่นแหละครับ อ่ะ พี่ดูนั่น ขยะหน้าบ้านพี่จะมาจากไหนล่ะครับ ถ้าไม่ได้มาจากพี่ ปัญหามันจะแก้ได้ง่ายๆเลย เพียงแค่
อะแต่ทำไมปัญหาขยะพลาสติกเหล่านี้มันยังถึงได้เพิ่มสูงขึ้นอยู่ ทั้งๆที่วิธีการแก้ปัญหานี้มันก็เริ่มได้ง่ายๆที่ตัวคุณ เพราะอะไรกันล่ะครับ
ก็เพราะขยะพลาสติกมันเป็นผู้ร้ายไง
เพราะขยะพลาสติกมันเป็นผู้ร้าย หรือเป็นเพราะคุณที่ไม่เคยหันกลับมามองตัวเองกัน เพียงแค่คุณหันกลับมามองตัวเอง เพียงเท่านี้ปัญหาขยะพลาสติกมันก็จะหมดไป และก็จะได้ไม่ต้องมีใครตกมาเป็นแพะ หรือถ้าทุกคนยังมองข้ามกันอยู่ ก็รับรางวัลแบบพี่เขาไปเลยครับ รางวัลโทษคนอื่นดีเด่น แล้วก็รางวัลไร้ความรู้สึกต่อสังคมดีเด่น แล้วก็รางวัลทิ้งขยะดีเด่น ทิ้งกันเลยครับ ทิ้งกันไปเยอะๆเลย ก็เพราะมันเป็นแค่ปัญหาเล็กๆ คุณอาจจะตายก่อนที่ขยะพลาสติกมันจะย่อยสลาย หรือถ้าคุณเกิดใหม่ คุณก็ยังจะต้องเจอกับขยะพลาสติกที่คุณเป็นคนทิ้งไว้ ท้ายที่สุดแล้วพลาสติกมันยังเป็นผู้ร้าย หรือเป็นที่พวกคุณมองข้าม